สวัสดีวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับทีมงานริมเส้นบอลเต็ง สำหรับวันนี้นะครับ คู่แรกอยู่กันที่ จูบิแลลีกเบลเยียมนะครับ ราซิ่งเกงเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมเชเลนนะครับ ราซิ่งเกงทีมอันดับแปดแข่งไป ยี่สิบหก นัดนะครับ มี สามสิบแปด คะแนน และส่วนทางด้านทีมเยือนเมเชเลน ทีมอันดับเจ็ดแข่งไป ยี่สิบห้า นัดนะครับ มี สี่สิบสอง คะแนนนะครับ สถิติการพบกัน สิบ เกมหลังนะครับผมเก ทางเจ้าบ้านชนะไปสี่นะครับทีมเยือนชนะไปสามแล้วก็เสมอกันสามเกมนะครับผมห้าเกมล่าสุดของทางทีมเจ้าบ้านนะครับผมชนะสามแพ้สองนะครับแล้วก็ทางทีมเยือน เมเชเลนนะครับผมชนะสามแพ้สองเช่นกันแต่สถิติดูจากสามเกมล่าสุดทีมเยือนจะชนะติดต่อกันสามนัดเลยส่วนทางทีมเจ้าบ้านจะเป็น ชนะ สองแพ้หนึ่งนะครับ ตามรูปเกมวันนี้นะครับรูปเกมวันนี้ ราซิ่งเก่งนะครับผม แข่งไปยี่สิบหกนัดมีสามสิบแปดคะแนนครับแล้วก็ยิงไปห้าสิบประตูแล้วก็เสียไปสามสิบประตูนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเมเชเลน แข่งยี่สิบห้านัดนะครับ ยิงไปสี่สิบห้าประตูเสียไปสี่สิบเอ็ดประตูนะครับแล้วก็ การบุกของเกม ทั้งของทั้งคู่เนี่ยนะครับผมเป็นคู่ที่ บุกได้อันตรายพอๆกันเลยแล้วก็เกมรับก็แย่พอๆกันดูจากสถิติ ที่การ ได้ประตูแล้วก็เสียประตูมัน balance กันนั้นนิดๆนะครับ บอลไปเยี่ยมคู่นี้นะครับผมเราอาจจะรู้จักเกง ราซิ่งเกงมากกว่าเพราะเคยเห็นผ่านๆตาม บอล ในยุโรปบ้างแล้วผมแล้วก็นักลงทุนหลายๆคนคงจะฝากความหวังไว้กับทีมนี้กันมาบ้างครับซึ่งแน่นอนถ้ามองผ่านชื่อเกงจะดูหนูจะดูเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเราลอง ลองมามาวิเคราะห์จากฟอร์มกันนะครับอันดับแม็กเชเลนน่ะอยู่เหนือกว่าก็จริง แล้วก็มีคะแนนมากกว่าสี่แต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับผมการพบกันของข้อนี้แทบจะชี้ชี้ขาดกันตรงที่เจ้าบ้านนะครับเตะบ้านใคร คนนั้นมักจะชนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้ทางเจ้าบ้านลาซิ่งเกงนะครับผม มีโอกาสชนะมากกว่าครับ คู่ที่สองนะครับอยู่กันที่ลาลิกาสเปนนะครับผมแอตเลติโก้ มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบันเต้นะครับ แอตเลติโก้ มาดริดทีมอันดับห้าแข่งไปยี่สิบสามนัดยิงไปสี่สิบสองเสียสามสิบสามประตูแล้วก็มีอยู่สามสิบเก้าคะแนนนะครับส่วน เลบันเต้ทีมอันดับยี่สิบแข่งไปยี่สิบสามนัดมีสิบเอ็ดแต้ม แล้วก็ยิงไปยี่สิบสามเสียไปถึงห้าสิบประตูนะครับห้า สิบเกมล่าสุดสิบเกมล่าสุด ทางฝั่งเจ้าบ้านชนะไปถึงห้าเกมแล้วก็ทางฝั่ง เลบันเต้แพ้ชนะไปสองแล้วก็เสมอกันสามเกมเกมล่าสุด เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าปีที่แล้ว ยี่สิบเก้าตุลาปีที่แล้วนะครับ เลบันเต้บุกมา เสมอ เอเลบันเต้เปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริดไป สองสอง นะครับส่วนห้านัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านจะ ชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามครับล่าสุดเปิดบ้าน ชนะเกตาเฟ่ไปสี่ประตูต่อสามเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือน ชนะหนึ่งเกมนะครับผมแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับล่าสุดเปิดบ้านโดนเรอัลเบติสอัดไปสี่ประตูต่อสองเลยนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นแอตเลติโกมาดริดนะครับจะขาด ยานิกโมเลนโกนะครับผมแล้วก็ดานิเอลดานิเอลวาสที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็อองตวนกิสมันที่มีการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วน ฟิลิเป้ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ส่วนโจเซ่มาเรียต้องเช็ค โควิดอาการโควิด สิบเก้า อีก หนึ่งทีนะครับแล้วก็เลมันเต้จะขาดสโคดานมุตาฟี่ที่มีอาการบาดเจ็บส่วนคาร์ลอสเคิร์กลูเบนเวโซเซอร์จิโอโพสติโก แล้วก็โคเซ่กัมปายาบ ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บบาดเจ็บแล้วก็คงต้องเช็คสภาพความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับผม คาดการแผนการเล่นนะครับผมทางแอตเลแอตแลนติโกมาดริดอาจจะเล่นในแผน สี่ สี่ สอง นะครับประตูก็เป็น ยานโอบักนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นสเตฟานซาวิดแล้วก็มาริโอเอโมโซนะครับ ส่วนแบ็กซ้าย ฮานินโดมันดาวาแบ็กขวาน่าจะเป็นมาคอสยอเลนเต้ คู่มิดฟิลด์กลางนะครับเป็นโกเก้ แล้วก็โรดิโกเดอปอ ปีกซ้ายเป็น โทมัสเลมาปีกขวาเป็นแองเจลคอเรียแล้วก็สอง คู่หน้าเป็นหลุยส์ซัวเรสกับเมทิอุสนะครับส่วนทางด้าน เลบันเต้เองก็น่าจะมาในแผนเดียวกัน สี่ สี่ สอง เหมือนทุกครั้งของเขาแล้วครับ ผู้รักษาประตูดานิเอลกาเดนัส แล้วคู่เซนเตอร์เป็นออสการ์ดูอาเตแล้วก็เป็น มาตินคาเซเลส แบ็กซ้ายซอกเก้แบ็กขวากาลอส คู่มิดฟิลด์นะครับ มิคาเอลมาซ่าแล้วก็กอนซาโล ปีกซ้ายเป็น คอเก้ปีกขวาเป็นโฮเซ่หลุยแล้วก็กองหน้าจะเป็นดานิเอลโกเมสกับโรเจอร์มาติซาบาดอร์นะครับสำหรับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ คู่นี้มองจากอันดับตารางแล้วก็คือทางด้านทางเจ้าบ้านกินขาดนะครับแต่เลบันเต้เองมาเยือนด้วยฟอร์มที่ไม่ดีเลยชนะไปสองครั้งจากสิบเกมแถมยังเป็นเกมที่แพ้ไปอีกเจ็ด เจ็ดเกมอ่ะในเจ็ดเกมเสียไปถึง ห้าเอ้ยเสียเจ็ดแพ้ไปเจ็ดแล้วก็ ใน ยี่สิบสามนัดอะเสียไปถึงห้าสิบประตูเลยนะครับนับว่าเสียประตูมากที่สุดในลีกแล้วก็ส่วนเจ้าบ้านแอตมาดริดเองยิงไปสี่สิบสองประตูก็จริงแต่เสียไปถึงสามสิบสามประตูเช่นกันนะครับ นับว่ามีปัญหาในเกมรับพอสมควรเลยทั้งสองทีมนะครับ แต่ผมกลับมองต่างนะครับผมบางคนบางบางบางทัศนะบางวิบางวิเคราะห์เขาอาจจะมองว่าเออทางเจ้าบ้านอาจจะบุกมาเออจะจะถล่ม ทีมเยือนยับแต่ว่าผมมองว่าเลบันเต้เองก็มีดีในตัวเขาเองนะครับผมผมอาจจะ แพ้หนึ่งลูกไม่กินราคาเพราะวันนี้ผมขอให้ที่เลบันเต้นะครับ สำหรับคู่ที่สามนะครับอยู่กันที่ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมปีเตอร์โบโลเปิดบ้านรับกันมาเยือนของเรดดิ้งนะครับ ทางเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดมียี่สิบคะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่ยี่สิบสอง ยิงไปยี่สิบสามประตูเสียไปถึงหกสิบประตูครับส่วนทางทีมเยือน อยู่ที่อันดับยี่สิบเอ็ดแข่งไปสามสิบนัดมียี่สิบแปดแต้มแล้วก็ยิงไปสามสิบหกเสียไปหกสิบประตูเช่นกันนะครับ สถิติพบกัน แปดนัดหลังสุดนะครับเป็น เจ้าบ้านปีเตอร์โบโลชนะไปสามเกมส่วนเรดดิ้งชนะไปห้าเกมนะครับแล้วก็ห้าเกมล่าสุดของทางเจ้าบ้านชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะครับทางด้านทีมเยือนห้านัดหลังสุดแพ้รวด เลยทีเดียวนะครับทางด้านตัวผู้เล่นของ เจ้าบ้านนะครับทางด้านตัวผู้เล่น ทางโบโลนะครับจะขาด แดนบัตเลอร์มาร์คบีเวอร์แล้วก็โจเอลเลนดอนที่มีอาการบาดเจ็บส่วนตำแหน่งอื่นๆนี้ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับส่วนทางด้านเรดดิ้งจะขาดเดวิดฮอยเลตนะครับจากการติดโทษแบน ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บอ่ะไม่ได้ลงแน่นอนก็จะมีฟิลิปเป้อารานุน่าเอเรนฮาริโล ฮาริโลวิชนะครับแล้วก็เป็นสกอตแดนโอวิลเอจาเรียแล้วก็เป็นเดยันเตเทคนะครับ ทางด้านทั้งคู่นะครับผมอยู่ในโซนตกชั้น โบโลนั้นแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดและยังมีคะแนนมากกว่าสองคะแนนถ้านัดนี้ทำได้ดีกว่าจะถีบตัวขึ้น พ้นขีดอันตรายพอหายใจได้บ้างใน กับในนัดที่เหลือนะครับ แล้วก็เจ้าบ้านปีเตอร์โบโลเองฟอร์มอาจจะไม่ดีนักแต่ ฟอร์มก็ยังมีชนะบ้าง สลับกับเสมอบ้างแพ้บ้างครับเกมรับยังคงเป็นปัญหาของทั้งคู่เพราะเสียประตูพอๆกันเลยที่หกสิบประตูสำหรับฤดูกาลนี้นะครับแต่ฝั่งทีมเยือนนั้นดูจะแย่กว่าการที่ขาดนักเตะตัวหลัก ไปหลายตำแหน่งแถมยังต้องแบกทีมมาเผชิญกับเสียงเชียร์ของเจ้าถิ่นอีกนะครับและฟอร์มของเรดดิ้งนั้นแย่สุดๆสิบนัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงเก้านัดเลยนะครับมองว่ายังไงล่ะคู่นี้ผมอิงที่เจ้าบ้านก่อนนะผมอิงที่เจ้าบ้านก่อน ผมให้ปีเตอร์โบโลนะครับผมคู่นี้ผมให้ปีเตอร์โบโล คู่ต่อไปคู่ที่สี่อยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูลในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ การพบกันทั้งคู่นะครับผมทั้งคู่เคยพบกันในรายการนี้รอบสุดท้ายเมื่อปี สองพันแปด ตอนนั้น ลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งไปและกลับโดยที่ชนะในบ้าน สองศูนย์ แล้วก็ไปเยือน ชนะไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับผมฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับฝั่งอินเตอร์มิลาน ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งล่าสุด เสมอนาโปลีไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลเอง ห้านัดล่าสุดชนะรวด มาเลยทีเดียวนะครับล่าสุด บุกไปชนะเบอร์ลี่ถึงบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ทางด้านตัวผู้เล่นนะครับ เจ้าบ้านอินเตอร์จะขาดจอควิลคอเคลียกับ รูบินโกเซนจากการบาดเจ็บแล้วก็นิโคโรบาเรล่าน่าจะติดโทษแบนอยู่นะครับแล้วก็ส่วนทีมเยือนจะขาดเพียงดีวอลโอลิกี้นะครับ จากการวิเคราะห์เกมนะครับ สองทีมนี้เป็นทีมใหญ่ในลีกตัวเองทั้งคู่แล้วก็ยังเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์กันมาต่อเนื่องหลายฤดูกาลแล้วทั้งสองทีมลีกอิตาลีเป็นลีกที่เกมรับ เรียกว่าเขี้ยวลากดินเมื่อมาพบกับเกเก้นฟุตบอลนะครับเป็นเกม รุกดุดันรับรองว่า คู่นี้มันแน่นอนครับผมด้วย มาดูสถิติกันหน่อยนะครับอินเตอร์มาสะดุดการเสียเสียการเป็นผู้นำเนาะตอนแรกอินเตอร์นำอยู่อันดับหนึ่งของลีก จากการสะดุดนะครับไปแพ้ อินเตอร์มิลานไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปเสมอกับนาโปลีในนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ทำให้ตอนนี้เอซีมิลานอ่ะขึ้นไปนำอยู่หนึ่งแต้มส่วนนาโปลีขยับมา ใกล้แล้วก็ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวนะครับแต่อินเตอร์ยังแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นนะครับสิบนัดหลังสิบนัดล่าสุดนะครับ เขาแพ้ไปเพียงเพียงเกมเดียวโดยแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ในบ้านเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอเพียงสองเกมแล้วก็ชนะทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับ สภาพทีมเยือนอ่ะตอนนี้ดูเหนือกว่าด้วยสถิติด้วยอะไรแล้วทีมเยือนดูเหนือกว่าเพราะมีเพียงโอริกี้คนเดียวที่ มีอาการบาดเจ็บแต่ตำแหน่งอื่นๆนะเขาพร้อมจะลงทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับ จากการพบกัน ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าและนัดนี้ก็คาดว่า ทางด้านลิเวอร์พูลเองจะทำได้ดีกว่าเช่นกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมให้ลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ลิเวอร์พูลนะครับผม คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับยังอยู่กันที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเรดบูลซาบวกนะครับผมพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ การพบกันทั้งคู่ทั้งคู่พบกันมาแล้วสี่ครั้งครับบาเยิร์นชนะสอง จากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ปีสองพันยี่สิบชนะทั้งไป และกลับนะครับนัดแรกชนะไป หกสอง แล้วก็นัดที่กลับมาเล่นที่บ้านชนะไป สามหนึ่ง นะครับส่วนอีกสองเกมนั้นเสมอหนึ่ง แล้วก็ซันบวกชนะไปอีกหนึ่งนะครับ ชนะ สามศูนย์ เป็นเกมนัดกระชับมิตรนะครับในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดของเรดบูลซาบวกนะครับฟอร์มล่าสุดห้านัดล่าสุดนี้คือเรดบูลซาบวกชนะไปห้า ห้าครั้งเลยนะครับห้าครั้งเลยส่วนทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมห้านัดล่าสุดชนะไปสามแพ้ไปสองล่าสุดแพ้ให้กับโบคุมนะครับไปเยือนโบคุมแล้วก็แพ้โบคุมไปสี่ประตูต่อสองนะครับ คาดการณ์ตัวผู้เอ่อมาดูทางด้านอ่าตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บ ซาบวกนะครับผมจะขาด ผู้เล่นหกคนจากการบาดเจ็บนะครับก็น่าจะเป็น อัลเบิร์ตวัตซี เบอร์นาโดเบนจามินเซโก ซัตโกจูโนโซวิชนะครับแล้วก็ อุสมานไดอาคิเตเซโกโคอิตะนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับส่วนทางด้านบาเยิร์นจะขาดมานูเอลนอยเออร์นะครับลีออนโกเลตกาแล้วก็อาฟอนโซเดวีกับโยชิปชาตานิซิสนะครับผม สถิติของ เอ่อวิเคราะห์เกมนะครับทางด้านการวิเคราะห์เกมซาบวกนะครับผมจากทีมจากออสเตรเลียนะครับออสเตรียทีมจากออสเตรียทีมเนี้ยเข้ารอบลึกๆได้ในช่วงหลังๆมานัดเนี้ยต้องมาเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นทีมเต็งอีกทีม รอบนี้ซาบวกได้เตะในบ้านก่อนนะครับคาดว่าจะมารับและรอสวนกลับจากแผน สี่สามหนึ่งสอง ของพวกเขาซึ่งทำได้ดีเพราะสถิติจากรอบแบ่งกลุ่มของเขาเองอ่ะ ชนะในบ้านไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวกับ และการที่บาเยิร์นมาเยือนในโดยการขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมานูเอลนอยเออร์นะครับ ประตูที่ทำได้แปดประตูในรอบแบบแบ่งกลุ่มนะครับการันตีถึงความอันตรายของทีมนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีนักเตะที่น่าสนใจมากก็คือคาริ คาริอาเดเยมี่กองหน้าวัย ยี่สิบ ปีที่ทำประตูในถ้วยนี้ไปแล้ว สาม ประตูนะครับเป็นตัวอันตราย ส่วนทางด้าน บาเยิร์นนั้นล่าสุดพลิกแพ้ต่อโบคุมไป สองประตูต่อสี่ ในเกมล่าสุดแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นการเตะทีมเดียวกันที่เคยเอาชนะไปได้ถึง เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับนับว่าเสียหายไปอย่างมากแม้ว่าจะมีนักเตะดังๆหลายคนแต่เกมเนี้ยผมให้ฝั่งเจ้าบ้านเรดบูลซัลบวกนะครับผมว่า อาจจะอยู่ได้ยันเสมอหรืออาจจะได้ยันชนะเลยนะครับผม สำหรับ ริมเส้นบอลเต็งนะครับวันนี้ห้าคู่ที่ทางเราวิเคราะห์มานะครับผมเป็นการวิเคราะห์ทางฝั่งเราเท่านั้นนะครับผม แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็หาก ท่านใดที่ดูแล้วมีข้อเสนอแนะก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจคลิปให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ